นี่ค่ะ ได้อิ่มหนึ่งพอดีเลยค่ะ ขอเก็บเฉพาะตรงที่เราเอื้อมถึงนะคะ เต็มเลยค่ะ สวย เจอขอนสวยๆอีกแล้วค่ะ รุ่นเบบี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเดินหาของฟรีในป่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาสำรวจป่ากระเทียมก่อนค่ะ ป่ากระเทียมป่าพูดถูกไหมอะ เขาโผล่ค่ะ แต่ว่าเรายังเก็บไม่ได้นะคะ ต้องรอไปก่อนค่ะ ปีนี้ฝั่งบ้านป้าอ้นน้ำท่วมนะคะ น้ำเพิ่งลดค่ะ ก็เลยเพิ่งแต่จะเจอนะคะ ตรงนี้น้ำก็ท่วมนะคะ น้ำเพิ่งจะลดค่ะ ปกติไม่ค่อยจะท่วมนะคะ โอ้ยตรงนี้เริ่มโตขึ้นมาหน่อยแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวนะคะทุกคน ป้าอ้นยังเจอดอกที่เขาพอเก็บกินได้นะคะ เดี๋ยวป้าอ้นจะขอเก็บแค่กำหนึ่งนะคะ จะเอาไปผัดกับเห็ดหูหนูค่ะ ความจริงป้าอ้นชอบนะคะเนี่ยค่ะ รุ่นเบบี้ ผัดอร่อยค่ะ เหมือนดอกกุ้ยช่ายนะคะ ดอกกุ้ยช่ายขาว แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ สำหรับป้าอ้นชอบค่ะ ถ้าจะบอกว่าให้รอให้มันโตกว่านี้ มันก็รสชาติ มันผัดความกรุบกรอบมันต่างกันค่ะ จะพูดว่าความกรุบกรอบหรือความเหนียว ตัดไม่โดนรากนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาจะโผล่มาใหม่ค่ะ ไม่ต้องกลัว แต่ฝรั่งบางคนเขาก็กลัวเราขุดไปนะ เขาหวงไว้เป็นธรรมชาติ พื้นเอียงๆ ตั้งกล้องก็แนวเอียงๆนะคะ สงสัยจะได้ล้างกระเทียมไปเลยแหละค่ะ น้ำเยอะมากปีนี้น้ำ น้ำคลองเกือบเต็มเลยนะคะ ตรงนี้น้ำเข้าเซาะหัวมันค่ะ แต่กระเทียมรุ่นนี้กว่าจะได้กำหนึ่งก็ต้องใช้เวลา ปีที่แล้วป้าอ้น ถ้าเป็นช่วงระยะเวลานี้ป้าอ้นผัดได้หลายรอบแล้วนะคะ แต่ปีนี้น้ำท่วมก็ยังว่า ดอกหอมจัง กระเทียมป่าเขาเรียกเป็น ต้นค่ะป้าอ้น เก็บเห็ดจนเรียกเป็นดอกจนเคยตัวแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเคยเห็นป้าอ้นเก็บกระเทียมป่านะคะ ป้าอ้นอยู่เขตในเมืองค่ะ ไอ้ที่จะเป็นกลุ่มๆเป็นกำๆให้เก็บมันไม่ค่อยมีค่ะทุกคนจะจะเกิดเรียงรายแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าป้าอ้นจะคิดคำพูดไม่ออกอีกแล้ว <laughs> เหมือนกับว่าเป็นมันเป็นดอกที่เขาปลิวมาแล้วเขาเกิดขึ้นที่หลังอะค่ะ นี่ชอบแบบนี้ค่ะทุกคน อร่อยนะ ถ้าใครไม่ลองต้องลองนะคะ ไม่เหนียวค่ะรุ่นนี้ ไม่เหนียวก็อย่างว่าค่ะ กว่าจะเก็บได้อิ่มหนึ่ง ก็ใช้เวลาคือกัน อันนี้มีทั้งเล็กใหญ่ปะปนกัน นี่ สามสี่ต้นตรงนี้อุ้ย อ่อนๆเลยค่ะ อันที่เก็บนี่คือความชอบส่วนตัวด้วยนะคะ ไม่ใช่เก็บ <laughs> แค่ทำคลิปอย่างเดียวนะคะ ถ้าเก็บไปแล้วไม่กินก็จะเสียดายของแย่เลยค่ะ ปีหนึ่งจะมีแบบนี้นะคะ เจอรากไม้ แต่เสียดายที่ รากเขา ไม่อยู่ลึกกว่านี้ค่ะ ถ้าอยู่ลึกกว่านี้ ก็จะตัดได้ต้นยาวกว่านี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ได้ผัดหนึ่งพอดีเลยนะคะ ในช่วงที่เรารอให้กระเทียมป่าเขาโตนะคะ เราก็มาเก็บเห็ดหูหนูเป็นการฆ่าเวลาก่อนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเก็บจากดอก ที่อยู่กลางอากาศนี้ก่อนเลยค่ะ ขอเก็บเฉพาะตรงที่เราเอื้อมถึงนะคะ จะไม่เสียเวลาเดินหาไม้สอยนะคะ เราสู้ไปเดินหาที่อื่นดีกว่าค่ะ โอ้ย อีกฝั่งหนึ่งเยอะ โอ้ย ฝั่งนี้เยอะจังค่ะ แต่มีแต่ดอกน้อยๆ อันนี้คืออีกฝั่งนะคะ โอ้ย ดอกเล็กๆ โอ้ย เหยียบขอนไม้ค่ะ เต็มเลยค่ะ สวย ได้ดอกเดียวค่ะ มีขอนข้างล่างให้เก็บด้วยนะคะ ที่ป้าอ้นไม่เอาไม้สอยบนต้นนะคะ เพราะว่าเรายังมีโอกาสเจอขอนเตี้ยๆที่ ดกๆสวยๆ เพราะว่าอากาศแบบนี้เห็ดหูหนูเข้าบานค่ะทุกคน เอ้า ไม่ต้องไม้สอยก็เอื้อมถึงต้นนี่ เอื้อมถึงค่ะทุกคน แต่กล้องโฟกัสไม่ค่อยจะได้ อันนี้เล็กเกินเสียดายจังค่ะ โอ้ เห็นไหมกล้องไม่ได้อะค่ะ ได้สองดอกนะคะ นี่ค่ะ ว่าปุ๊บก็เจออีกปั๊บนะคะ แต่น่าเสียดายที่ตรงนี้เก็บได้แค่สองดอกค่ะ เพราะว่านี่จ้า เรามาเจอเธอช้าไปอีกแล้วนะคะ เขาเปื่อยแล้วค่ะ ยังมีกลุ่มที่ดอกสวยๆอยู่นะ ได้เก็บไปผัดกับกระเทียมป่าพอดีนะคะ แต่ว่าขาดหมูนี่สิ เกือบจะเดินผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้คือต้นเดียวกันนะคะ ยังเห็นดอกสวยๆข้างล่าง เดี๋ยวเอื้อมเข้าไปเก็บข้างใน เอื้อมถึงไหมป้าอ้น ถ้าเอื้อมไม่ถึงก็ไปฝั่งนู้นนะ ถึงค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ดอกเล็กแต่ก็พอ พอคำนะคะ พอกินได้ค่ะ อืม พอกินได้ แต่งัดยาก ยังมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ โอ้ เอาทั้งเปลือกไม้เลยค่ะ ไอ้ที่โอ้เมื่อกี้คือว่า เห็ดเขาหลุดมือค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บเอาจากพื้นนะคะ ตรงนี้สีสวย เสียดายที่เขาเล็กอีกแล้ว <laughs> งัดค่ะ อยู่ในซอกไม้ ฝั่งนี้งัดได้ไหมเอ่ย งัดไม่ได้ค่ะ เจอขอนสวยๆอีกแล้วค่ะ อ๋อ มีอยู่ข้างล่างด้วย โอ้ย ไม่เปื้อนดินอีกต่างหากนะคะ อ๋อ ป้าอ้นวางตะกร้าไว้ไหน ไกลเกินค่ะ มันมีในซอกอะค่ะ ต้องใช้วิธีการเขี่ยนะคะ นี่ เขี่ยออกมาอย่างนี้ค่ะ อืม ขอนนี้ก็ทำไมเหี่ยวจังคะ ขอนนี้มีน้ำมีนวลสวยกว่าค่ะ บางขอนเหี่ยว มันอยู่ที่ลมเขาเข้าถึงหรือไม่ถึงนะคะ เอ้า หลุดมือ อันไหนอีกเนาะ ป้าอ้นเห็นตะกี้ นี่ค่ะ บางขอนก็เหนียวอย่างว่าต้องใช้สติ ใช้สติ สติไม่ต้องใช้ ใช้ความตั้งใจ ว้าว ขอนนี้เหี่ยวแต่สวยค่ะ ขอนตะกี้นะคะ ป้าอ้นเก็บจนหมดขอนนะคะ แล้วก็คุยคนเดียวนะคะ ลืมกดอัดวิดีโอค่ะทุกคน กดแล้วค่ะ แต่แบบกดปุ่มผิด ไม่ได้ ไม่ได้เช็คนะคะ นี่ค่ะ ชอบหยุมๆแบบนี้ค่ะ มันต้องมีคลิปใดคลิปหนึ่งค่ะ ที่ป้าอ้นปึ๊กลืมอัดวิดีโอ และไอ้ที่ลืมอัดวิดีโอ ก็จะเป็นเห็ดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วเผอิญว่ามันเป็นคลิปเก็บเห็ดด้วยนะคะ จะเอาเห็ดไปเสียบไว้ที่เดิมคืนแล้วเก็บใหม่ มันก็ไม่ได้ค่ะ วันนี้ป้าอ้นได้เห็ดหูหนูพอแล้วนะคะ เก็บเยอะเดี๋ยวไม่มีเวลาล้างค่ะ ฉะนั้นเก็บต้นนี้เป็นต้นสุดท้ายแล้วกันค่ะ ว่านี่เปื่อย ช่อสุดท้ายแล้วกันค่ะ นี่ค่ะ ได้อิ่มหนึ่งพอดีเลยค่ะ รุ่นนี้จะไม่เหนียวนะคะทุกคนจะเคี้ยวๆกรุบๆกรอบๆ ผัดน้ำมันหอยกินกับข้าวต้มแซ่บด้วยจ้ะ ในช่วง ในช่วงที่เรารอให้เห็ดหูหูหนู เอ๊ะ